สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG ครับตามชื่อคลิปวิดีโอเลยคุณผู้ชมผมไต่ตองนะครับแล้วก็คิดมาหลายวันนะครับว่าเราจะถ่ายคลิปวิดีโอพูดเรื่องนี้ดีไหมหรือจะปล่อยผ่านไปเลยแต่ผมมานั่งนึกไปนึกมาเนี่ยเออเราควรที่จะรับผิดชอบกับคำพูดและออกมาอธิบายสิ่งสิ่งนี้ให้กับคนด้านนอกให้กับท่านผู้ชมให้กับน้องๆที่ติดตามช่อง PRIMKUNG เนี่ยดูนะครับและวิเคราะห์และอย่าเอาเป็นแบบอย่างในตัว PRIMKUNG เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเวลาบ่ายสามโมงนะครับมีข้อความนะครับผมเด้งขึ้นใน Instagram ของผมมีคุณครูท่านหนึ่ง ดี เอ็ม มาหาผม สวัสดีค่ะคุณ PRIMKUNG เราเนี่ยเป็นคุณครูสอนพิเศษคนหนึ่งวันนี้เนี่ยเราสอนน้องป สาม คนหนึ่งน้องชื่อตืดตืดตืดน้องเขาติดตามคุณค่ะน้องมาเรียนกับเราเนี่ยเพียงเพราะน้องต้องการทำการบ้านที่น้องค้างไว้เราก็ไม่ได้เอะใจอะไรในตอนแรกคิดว่าน้องก็แค่ค้างการบ้านเฉยๆแต่พอได้ดูไลน์ของน้องกับคุณครูพบว่าน้องเนี่ยไม่เข้าเรียนในวิชาที่น้องไม่ชอบเราเลยถามเขาว่าทำไมไม่เข้าเรียนน้องบอกเราว่าพี่รู้จักพี่ PRIMKUNG ไหมพี่เขาบอกว่าพี่เขาโดดเรียนตั้งแต่เด็กเลยแต่เขาก็ยังเป็นยูทูบเบอร์ได้เลยเราเลยถามน้องว่าแล้วทำไมต้องทำตามน้องตอบเราว่าน้องเนี่ยอยากจะเป็นยูทูบเบอร์ก็เลยทำตามผมคิดดูนะคะการที่คุณพูดอะไรออกสื่อไปมันส่งผลกระทบขนาดไหนกับเด็กคนหนึ่งเราเลือกที่จะพิมพ์มาบอกคุณส่วนตัวนะคะเพราะไม่ได้อยากให้มันใหญ่โตอะไรจะพูดอะไรออกคลิปก็คิดเยอะๆหน่อยค่ะเด็กดูเยอะ ผมเจอข้อความนี้เนี่ยผมตกใจมากหลากหลายเรื่องราวครับที่ผมหยิบนะครับผมประสบการณ์ในชีวิตผมขึ้นมาเล่านะครับด้วยจุดประสงค์แน่นอนแหละความบันเทิง สองให้ท่านผู้ชมได้รู้ถึงตัวตนถึงรากเหง้าถึงสิ่งที่ผมเคยผ่านมาอะไรก็แล้วแต่ที่ผมพยายามสื่อและก็นำเสนอออกไปเราอยากให้ท่านผู้ชมมีความสุขสนุกแต่ผมไม่คิดเลยว่ามันจะส่งผลร้าย ต่อเด็ก คือคือเด็กคิดได้ก็มีฟังเอาบันเทิงฟังเอาเป็นอุทาหรณ์สอนใจว่าเออเราต้องตั้งใจเรียนเพราะผมพูดตลอดคุณครูครับผมพูดตลอดครับผมบอกตลอดว่าอย่าเรียกผมว่าไอดอลเพราะผมไม่เหมาะกับคำนั้นเลยชีวิตผมผ่านอะไรมาเยอะมากครับทั้งโดดเรียนทั้งเกเรต่างๆนานาผมไม่เหมาะกับคำว่าไอดอลสักนิดบอกกับตัวเองบอกกับทุกคนบอกกับเด็กๆตลอดแต่เรื่องราวบางเรื่องราวคือเราถ่ายทอดจากชีวิตเราออกมาผมก็พูดตามตรงนะครับว่ามันก็มีวิชาที่ผมไม่ชอบนะตอนเรียนนะตอนเด็กตอนนั้นเนี่ยผมอยู่ประมาณมสองมสามผมไม่ชอบวิชาไหนผมรู้สึกเรียนแล้วมันอึดอัดใจผมก็โดดเรียนไม่เข้าเรียนแล้วค่อยไปซ่อมค่อยไปแก้ที่หลังผมพูดตลอดว่ามันไม่ดีมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่าทำตามคุณครูอาจจะไม่ได้ดูคลิปวิดีโอผมทุกคลิปแต่เด็กเอามาพูดอย่างนี้กับคุณครูก็ไม่แปลกครับที่คุณครูจะรู้สึกไม่โอเคกับผม รู้สึกเฮ้ยมึงแม่งเป็นยูทูบเบอร์มึงต้องเป็นแบบอย่างที่ดีผมเข้าใจแล้วผมขอโทษต่อไปนี้นะครับผมจะเน้นย้ำเรื่องนี้ให้มากขึ้นนะครับฝากถึงน้องๆทุกคนการศึกษาเป็นเรื่องที่สำคัญการศึกษาคือรากฐานของชีวิตทุกวันนี้ผมยังโกรธตัวเองผมยังบอกกับแฟนผมตลอดว่าเออถ้าตอนเด็กๆอย่างผมตอนเด็กๆผมไม่ชอบเรียนภาษาอังกฤษมากๆยิ่งเป็นครูต่างชาติมาสอนเนี่ยโอเคอาจจะใจดีกว่าคนไทยแต่มันไม่รู้เรื่องเลยเพราะเราปิดกั้นเราไม่เอาเลยผมบอกกับตัวเองตลอดผมบอกกับคนดูตลอดบอกกับคนรอบตัวตลอดว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ผมจะตั้งใจเรียนให้มากกว่านี้อย่างน้อยให้ผมได้ภาษาอังกฤษเล็กๆน้อยๆเวลาผมทำคลิปเวลาผมจะทำคอนเทนต์ทุกวันนี้เรื่องภาษามันสำคัญจริงๆและผมก็พยายามเรียนรู้มันนะแต่แบบเหมือนผมแก่หรือไงผมก็ไม่รู้นะบวกกับเวลาหลายๆอย่างมันก็ไม่ลงตัวเนี่ยจะเป็นข้ออ้างมันทำให้ผมรู้สึกเสียดายตอนเด็กที่เฮ้ยถ้าวันนั้นเราตั้งใจเรียนไปถ้าเราเอาการเอางานเอาหนังสือมากกว่านี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้เราอาจจะมีความรู้ความสามารถมากกว่านี้ก็ได้เพราะฉะนั้นฝากถึงคุณครูคุณครูครับผมขอโทษเหตุการณ์แบบนี้ผมจะไม่ให้เกิดขึ้นอีกและฝากถึงน้องๆทุกคนทุกช่วงอายุไม่ว่าน้องจะเป็นเด็กป หนึ่ง ป สอง ป สาม หรือน้องจะอยู่มัธยมม หนึ่ง ม สอง หรือจะอยู่มปลายหรือจะอยู่มหาลัยการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นรากฐานของชีวิตน้องอย่าคิดว่าเฮ้ยไอเชี่ยเนี่ยหน้าเชี่ยอย่างเงี้ยมันยังเป็นยูทูบเบอร์ได้มันยังหาเงินได้มันยังชีวิตผมกว่าจะถึงจุดนี้ก็ปากกัดตีนถีบเหมือนกันถ้าท่านผู้ชมได้ติดตามผมมาตั้งแต่แบบนานจริงๆอะแล้วฟังแล้วคิดวิเคราะห์ตามสิ่งที่ผมพูดสิ่งที่ผมเล่าชีวิตผมมันไม่ได้ง่ายเลยนะเว้ยผมต้องไปทำงานโรงงานต้องไปรับจ้างต้องไปเป็นพนักงานเปิดปิดม่านรูดคือผมทำแม่งแบบรับจ้างล้างจานรับจ้างล้างผักคือผมทำมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นชีวิตผมมันไม่ได้ง่ายไม่ได้เรียบหรูกว่าผมจะค้นพบกว่าผมจะได้แสดงตัวตนออกมาผ่านคลิปวิดีโออะไรต่างๆนานาที่ท่านผู้ชมได้เห็นทุกวันนี้ผมผ่านอะไรมาเยอะจริงๆมันไม่ใช่แค่ว่าผมไม่เรียนหนังสือผมถึงทำได้มันไม่ใช่แบบนั้นเด็กๆที่แยกแยะได้ดูเอาความบันเทิงดูเอาเป็นอุทาหรณ์ก็คิดได้แต่เด็กแบบที่คุณครูส่งเรื่องมาให้ผมเนี่ยก็มีเยอะเพราะฉะนั้นพี่นะครับผมแทนตัวว่าพี่ละกันจะย้ำอีกหนึ่งครั้งว่าวันนี้เนี่ยเรามีโอกาสได้เรียนนะครับไม่ว่าเราจะอยากเรียนหรือโดนบังคับจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรก็แล้วแต่แต่เรามีโอกาสตรงเนี้ยเนี่ยได้เรียนได้ศึกษาได้กอบโกยความรู้เรียนไปเถอะตั้งใจเรียนไปเถอะครับคุณผู้ชมครับหลังจากเวลาว่างทำการบ้านเสร็จแล้วเรียนเสร็จแล้วทำนู่นทำนี่เสร็จแล้วจะมาตามความฝันในการเป็นยูทูบเบอร์การจะเป็นนัก cast เกมก็ไม่มีใครว่า เพราะนั่นคือนอกเหนือจากเวลาเรียนแล้วแต่การที่อย่างอย่างน้องคนเนี้ย ไม่เรียนแต่กูค่อยไปเรียนพิเศษเอาก็ได้ค่อยไปทำการบ้านตอนเรียนพิเศษพอครูถามอะไรไปรู้จักพี่ปิมเปล่าเขายังเป็นยูทูบเบอร์ได้เลยเขาไม่เรียนหนังสือด้วยไม่ใช่ว่าพี่ไม่เรียนพี่ก็อยากเรียนนั่นแหละแต่ทำไมวินาทีนั้นพี่คิดไม่ได้ก็ไม่รู้ผมมั่นใจครับว่าคนที่อายุประมาณผมหรือผ่านจุด การเรียนหนังสือมาแล้วแล้วล้มเหลวในการเรียนหนังสือเนี่ยมองย้อนกลับไปอ่ะผมมั่นใจเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงหนึ่งร้อย จะด่าตัวเองและจะโทษตัวเองว่าทำไมวันนั้นกูไม่ตั้งใจเรียนให้มันจบจบวะทำไมกูไม่ขยันหมั่นเพียรสักนิดนึงผมว่าจะมีคนที่คิดแบบนี้เยอะเรื่องราวที่พูดมาทั้งหมดนี้นะครับก็หวังคือไม่รู้หรอกว่ามันจะสามารถส่งต่อเรื่องนี้ได้มากน้อยแค่ไหนแต่ทุกคนที่น้องเห็นเป็นแบบอย่างทุกคนที่น้องมองเขาเป็นไอดอลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทุกคนเขาไม่ได้ผ่านชีวิตอะไรมาง่ายๆเรามาเห็นในจุดที่เขาแม่งแบบประสบความสำเร็จแล้วเราก็จะมองแต่จุดนั้นแล้วเราก็จะคิดว่าโอ๊ยชีวิตเขาแม่งอย่างนี้มันไม่ใช่แม่งเหนื่อยกันหมดแล้วครับ แม่งเหนื่อยกันทุกคนแหละครับย้ำอีกครั้งการศึกษาเป็นเรื่องที่สำคัญเราอย่าไปมองโอ้โหพี่พูดงี้ไม่ถูกนะ สตีฟ จ็อบส์เนี่ยเรียนไม่จบนะแต่ยังเปิดบริษัทเป็นเจ้าของ Apple ถามจริงเถอะในโลกใบนี้จะมีคนทำได้อย่างเงี้ยสักกี่คน พี่ปีมเจ้าสัวเขาเรียนไม่จบมัธยมด้วยซ้ำอ่ะเรียนไม่จบประถมด้วยทำไมเขามีเงินเป็นแสนแสนหมื่นหมื่นล้านในโลกใบนี้จะมีคน ที่เก่งอย่างเงี้ยสักกี่คนและเราเป็นคนนั้นเหรอ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนหนังสือการกอบโกยวิชาความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับและอย่าไป หลายๆคำพูดไม่ว่าผมก็เคยเจอนะใน TikTok เรียนไม่ต้องสูงแต่มีเงินเดือนเดือนละห้าหมื่นหกหมื่น เนี่ยกำลังสร้างความเชื่อนิยามอะไรผิดๆอย่าไปมองพวกนั้นเป็นไอดอลเป็นแบบอย่างตอนนี้หน้าที่เราคือ เล่าเรียนที่ผมเอามาทำคลิปวิดีโอนี้เพราะว่าผมเจอข้อความนี้ด้วยหนึ่งและสองคือในวินาทีที่ผมพูดเนี้ยมีเด็กกำลังคิดว่ากูไม่ต้องเรียนกูก็ประสบความสำเร็จได้เว้ยเยอะมากแค่ไหนให้เรามองย้อนคนที่เขาอยากจะเรียนหนังสือคนที่เขาอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตและเขาไม่มีโอกาสรวมทั้งคนที่โอ้โหต้องผลักดันตัวเองทุกอย่างต้องเหนื่อยหลังจากเรียนเสร็จต้องมารับจ้างหาเงินมาส่งตัวเองเรียนมองย้อนคนเหล่านั้นแล้วมาดูเราฝาก ไว้เท่านี้พูดเยอะก็ดูว่าแก้ตัวหรือว่าพูดให้ดูหล่อ แต่ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ขอโทษคุณครูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ฝากถึงน้องๆย้ำย้ำอยู่อย่างนั้นน่ะต้องย้ำเลยกลัวจริงกลัวจะมีเรื่องราวแบบนี้ทักมาใน Instagram หรือ Facebook ผมอีกอ่านแล้วรู้สึกผิดมากแล้วมันก็แบบหรอหรอมันมีแต่คำนี้ในหัวแล้วหรอเราทำแบบนั้นลงไปหรออะไรอย่างเงี้ยคือมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ ก็ยังไง ฝากด้วยกับเรื่องนี้ นะครับไม่มีอะไรได้มาง่ายๆครับ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ ขอโทษด้วยแล้วก็ขอบคุณมากครับ